อ่าเดี๋ยววันนี้เรากินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับกินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไป นั่งรถชมสวนไดโนเสาร์อีกครั้งหนึ่งนะโอ้เห็นตู้โทรศัพท์ไหมครับมีหลายตู้เลย มีเสียงโทรศัพท์ดังมาหรือเปล่าใครโทรมา โอ้โหเหมือนเขาวงกตเลยอะแต่จริงๆไม่ใช่เนาะ เดินไม่เดินไม่หลงหรอก ระหว่างทางก็ได้ยินเสียงเพลงอุ้ย ตรงนู้นโอ้โหมีเจดีย์ชเวดากองหรือเปล่าตรงนั้นอะฮะ เฮ้ย ยืนมองอะไรกันอยู่อ่ะ ดูสิดูสิดูสิ อย่าหลอกกันนะ โอ้เหมือนเขายืนตรงเคารพธงชาติเลย โน่นหันมามอง อืมเขาคงยืนทำความเคารพ เอ่อ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย อ๋อมีพระพรหมอยู่ตรงนู้นนั่นเองโอ้ เต้นเพลงอะไรอะฮะ <laughs> มัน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 จังหวะมันคึกคืนเหรอเนี่ยฮะ <laughs> เขายืนทำความเคารพอยู่หนูมายืนหนูมายืนเต้น อืม โอ้ดูแมงนี่มาเกาะตาท่านเนี่ยดูสิ แมงต้องกี่ตัวเนี่ย โอ้โห นี่แมลงอะไรเนี่ย เราอยากเข้าใกล้นะเดี๋ยวเขามาเกาะเรา นี่ นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ตั้งอยู่ในสวนนงนุชแห่งนี้เป็นศาลพระพรหมองค์ใหญ่มากเลย อะไรอะไรอะไรอ๋อผีเสื้อไม่มีอะไรหรอก อืมอ่ะอ่ะทุจ้าอะไรยืนไหว้ตรงนี้ครับอ่ะทุจ้าครับ ขอให้เที่ยวด้วยความสนุกเดินทางไปกับโดยสวัสดิภาพนะครับ มีโอกาสก็จะกลับมาเที่ยวใหม่นะครับ ขอให้กลับไปครอบครัวมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองเยอะๆนะครับ ตอนนี้เราเจอแมมมอธตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับนี่ โอ้โห หรอนี่หนูมา ลอดท้องช้างเพื่อเป็นสิริมงคลแล้ว นี่พี่ปันรอดแล้ว โอ้พี่ปันอายุยืนแล้วเห็นไหม อ่านี่คือแผนที่ของที่นี่นะครับเนี่ยยี่สิบสิ่งมหัศจรรย์ตลอดเส้นทางรถชมวิวมีที่ไหนบ้าง เนี่ย อันนี้คือมี คิว อาร์ Code บอกให้ด้วย อันนี้เป็นรถที่เรา จะทำการนั่งชมวิวนะครับเนี่ยอ่าไปดูหมวกดูของซูเนียร์ แล้วก็กลับมาขึ้นรถ
ทางที่เราวิ่งนี้ก็จะมีต้นไม้ที่ปลูกไว้สองข้างทางนะครับ ก็จะมีพวกโปรงอันนี้เป็นโปรงญี่ปุ่นนะด้านซ้ายด้านขวาฮ่องกงนะครับ
อืมระหว่างที่เราเดินทางพี่คนนี้เขาก็จะ
ตลอดตลอดทางทางเส้นทางที่เราจะไปนะฮะ
พูดแนะนำสถานที่ไปเรื่อยๆนะครับ
เส้นทางที่จะไปก็ประมาณห้ากิโลนะครับห้ากิโลนะครับไปชมสวนไดโนเสาร์ห้ากิโลนะฮะ เราก็จะชมไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ นงนุชพัทยาก็เปิดเป็นทางการปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะฮะเจ้าของชื่อคุณนงนุชตั้งสัจจานะฮะตอนนี้ท่านก็เสียชีวิตแล้วนะครับ
โอ
ก็เลย้ให้บุตรชายนะฮะคนกลางชื่อคุณกำพลตั้งสัจจามาดูแลแทนคุณแม่นะครับที่นงนุชพัทยาของเราก็มีเนื้อที่ทั้งหมด
ช้าง
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่นะครับผม
โอ้
ก็จะมีสัตว์นานาชนิดอยู่สองข้างทางนะครับ
นี่มีฮิปโปด้วย
อันนี้ฮิปโปนะฮะอันนี้ม้าลายนะฮะมาแจกของเด็กๆเพื่อให้เด็กเขามาเรียนรู้นะฮะสวนในนะครับ ด้านในก็จะเป็นสวนสับปะรดสี
นี่ไงที่เราเดินมาเมื่อคืนนี้
สวนกล้วยไม้ แล้วก็สวนตุ๊กตาสวนกระถางนะครับนี่
นะ ใช่ป่ะปัน เอออันนี้เป็นสวนกระถางนะกระถางแปลกๆมากมาย
สวนกล้วยไม้แล้วก็ กระถาง สับปะรดสีจะอยู่ด้านในนะมีเวลาก็
โอ้
แวะเยี่ยมชมได้ถ่ายรูปได้ตรงนี้นะครับ หรือว่าอยากจะเดินมาให้อาหารปลาก็ได้นะครับมาให้อาหารปลาช่อนยักษ์อยู่ตรงนี้นะครับปลาช่อนอเมซอนนะฮะปลาช่อนตัวใหญ่นะครับมาอยู่ในบ่อนี้ประมาณเอ่อร้อยร้อยตัวนะครับ
นี่ไง ร้อยตัวเลยนี่
ตัวใหญ่ก็ประมาณสองเมตรได้ตัวใหญ่ครับปลาช่อนยักษ์นู่นนะอยู่ในบ่อนะครับเดี๋ยวให้ขึ้นในน้ำมาเห็นนะครับปลาช่อนยักษ์นะครับขวามือนี้จะเป็นนกกระจอกเทศนะครับกระจอกเทศ
อืม
มีช้างน้ำนะครับช้างน้ำมีช้างเอเชียนะทาง
โอ
เอเชียก็มีหลายประเทศอินเดียก็มีนะนี่ก็จะมีตัวกินมด
้ นี่ตัวกินมด
นิวานะครับ
นี่มียีราฟยีราฟยีราฟคอยาว
ส่วนนี้จะเป็นยีราฟนะสองข้างทางนะครับยีราฟนะ
เออไม่รู้หัวใจเลยเห็นไหม
ซ้ายมือก็เป็นตึกมดด้านซ้ายมือนะครับตึกมด Ant Tower ด้านซ้ายมือนะฮะตึกมดนะครับจะมีมดหลายตัวนะฮะ
ตึกมดที่เรากินข้าวกันเมื่อกี้เนี่ย นะ เออที่เรากินข้าวกันเมื่อกี้
เดินเข้าไปด้านในซ้ายมือลึกๆเข้าไปในก็จะเป็นสวนยุโรปสวนน้ำพุสวนอิตาเลียนนะครับก็มีพระพรหมอยู่ด้านในขึ้นไปกราบขอพรได้พระพรหมนะฮะ
โอ้ โหนี่ตัวอะไรเนี่ยหมีหมาดูดิ
ขวามือนี้จะมีสิงโตทะเล
โอ้ ย
ฮะขวามือฮะตัวสิงโตทะเลนะครับส่วนคอยาวนี่ก็เรียกอัลปาก้า
นี่ตัวอะ ตัวอาราปาก้าเอออาปาก้าเนี่ย
ซ้ายมืออัลปาก้านะฮะ หรือว่าลามะนั่นเองนะครับ
อืม อ๋อนี่โรงรถของเขานี่
สวนนกพัทยานะครับมีโชว์รูมรถสองที่นะฮะ
โอ้
ที่แรกก็อยู่ทางเข้าเลยที่แรกส่วนที่สองก็อยู่ทางเป็นโชว์รูมรถให้สำหรับลูกค้าอยากจะมาชมนะฮะอยากไปเยี่ยมชมมาถ่ายรูปก็มาได้นะครับมีกิ้งก่านะครับกิ้งก่าแผงคอนะ
อืม นี่สวนรถ นะ อืม โอ้โห
กิ้งก่าแผงคอด้านขวามือนะฮะส่วนด้านขวามือก็เรียกว่าสวนรวบรวมพันไม้นะครับด้านขวามือนะฮะสวนรวบรวมพันไม้จะมีต้นไม้หลากหลายชนิดนะอยู่ด้านในนะครับซ้ายมือนี้เรียกว่าการปลูกไม้แนวตั้งนะซ้ายมือืนะ
อ ม
สมผสานกับกิ้งก่าแผงคอด้านซ้ายมือนะครับส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นบอนสวนบอนไซนะบอนไซก็เป็นหลากหลายชนิดบอนไซอยู่ซ้ายมือนะ มีบอนไซเยอะเลยนะครับ ส่วนสองข้างทางก็จะมีสัตว์นานาชนิดที่อ้ยู่สองข้างทางนะฮะแต่ละแต่แต่สัตว์แต่ละชนิดมีชื่อด้วยนะครับ
นี่หมูป่า โอ
อย่างนี้ตัวนี้เรียกว่าเสือดำนะ นี่มีชื่อด้วยนะครับ
นี่มีเต่าด้วยเต่า เต่ากำลังแบกกระถางต้นไม้อยู่
เต่าละปะกอสนะ เต่าละปะกอสทางซ้ายมือนะฮะ
เต่าอาราปากอส
นี่
<laughs>
นี่ก็เรียกแกะครับขวามือนะอันนี้ก็อาวรักษ์นะซ้ายมือนะครับ
เออ โอ้ หนูไม่เคยเห็นหรอก
ส่วนด้านบนก็เป็นทางเดินครับ
หายากๆทั้งนั้นเลย
เป็นทางเดินสกายวอล์กมีความยาว
โอ้แล้วตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่
สี่ถึงห้า กิโลนะฮะเดินรอบเลยสะพานลอยฟ้านะครับ จะมีทางขึ้นเป็นจุดนะฮะ
อืม
มีหลังคานะครับ
อืม
ไม่เปียกครับ เวลาฝนตกเวลาแดดก็ไม่ไม่ร้อนนะฮะเดินแดดก็ไม่ร้อนนะครับ
อ๋อ
นี่เลยขวามือนี้จะมีมีขาวมีโคกเหนือ มีสมเสร็จด้านขวามือนะฮะสวนสมเสร็จนะครับ
อ๋ออันนี้สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับ
ซ้ายมือจะเป็นฟางคูดูนะฮะซ้ายมือฟางคูดูนะฮะตรงขึ้นไปบนเขาก็จะเป็นค่ายลูกเสือค่ายนงนุช
นี่ กวางคูลู
นะ
เออ
ขวามือนี้สโตนเฮนจ์นะครับขวามือนะฮะ
เออขวามือสโตนเฮนจ์
สโตนเฮนจ์จำลองมาจากประเทศอังกฤษนะฮะขวามือนะฮะ
กวางเรนเดียร์ไงที่อยู่ใน ที่อยู่ในเรื่อง
หลังสโตนเฮนจ์ก็จะเป็นสวนฝรั่งเศส
Frozen เห็นไหม กวางมูสกวางมูส
ถัดต่อไปก็จะเป็นสวนไดโนเสาร์นะครับถัดต่อไปจะเป็นสวนไดโนเสาร์นะ ส่วนซ้ายมือจะเป็นฟางมูส
<laughs>
หลังฟางมูสนี่ก็เป็นสวนปาล์มโลกนะซ้ายมือ
นี่กวางมูสอ๋อโอ้
Palm of the World นะ และมีหอคอยสี่ประเทศได้แก่ลาวพม่าไทยและอินโดนีเซียนะฮะ
โห Palm of the World นี่
ส่วนที่อยู่กำแพงนี้เป็นกะลาจำลองลูกมะพร้าวทะเลนะครับ ส่วนลูกจริงๆอยู่ด้านล่างนะฮะมีจริงๆอยู่ด้านล่าง
อืม
มีลูกด้วยสามลูกมะพร้าวทะเลนะครับ ที่บอกว่า
โอ้
สามสิบ ปีออกลูกนะครับผม
โห สามสิบปีออกลูก
สามสิบปีออกลูก ออกลูกแล้วต้องรออีกเจ็ดปีลูกถึงจะสุกนะมะพร้าวทะเลนะ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวจะพาไปชมไปชมต้นเล็กๆก่อนนะไปชมต้นมะพร้าวต้นเล็กๆว่ามัน อันนี้จามรีนะฮะด้านขวามือนะครับถัดจากจามรีก็จะเป็นกล้วยไม้ อันนี้กล้วยไม้ยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกนะกล้วยไม้ยักษ์นะฮะ
โอ้โหฟังพี่เขาพูดแล้วเพลินเพลิน
ส่วนต้นที่ออกดอกต้นที่ออกดอกก็ต้นเพชรหึงครับนะออกดอกปีละค้รั้งเห็นไหมฮะ
เพลินไปเลย โอ ความรู้ทั้งนั้น
ในโลกต้นเพชรหึงด้านขวามือนะครับ
นี่มาดู โอ้โห
ใช่ ซ้ายมือนี้จะเป็นนัสเซอรี่กระบองเพชรนะครับเป็นนัสเซอรี่กระบองเพชรด้านซ้ายมือเดี๋ยวรถชมวิวก็จะกลับมาดูแล้วก็ถ่ายภาพนะฮะ
โอ้โหแปลก
อันนี้เป็นเส้นทางใหม่นะครับ เป็นเส้นทางรถชมวิวนะครับ
ๆอืม
เพิ่งเปิดใหม่เมื่อไม่กี่วันนี้เอง เปิดให้นักท่องเที่ยวที่หรือว่าที่คนที่
โอ้ เราโชคดีแล้วเราโชคดี <laughs>
ที่มานั่งรถชมวิวก็ได้ชมต้นไม้ไปด้วยนะฮะ นี่ก็เป็นเส้นทางครับเป็นเส้นทางซ้ายมือนะครับเป็นนัสเซอรี่ฟาร์มนะฮะ
อืม
จะมีฟาร์มต้นเล็กๆนะให้ท่านได้ชมนะนัสเซอรี่ฟาร์มนะซ้ายมือนะครับ
โอ้ต้นปาล์มหายากๆทั้งนั้นเลย
ส่วนต้นไม้ที่อยู่ด้านหน้า อันนี้จะคิดทำไมถึงทำหลังคานะฮะทำไมถึงทำหลังคา เพราะว่าเวลาฝนตกมันจะไม่โดนดอกชวนชมนะฮะชวนชมเวลาโดนฝนตกใส่ดอกอาจจะร่วงนะฮะถ้ามีหลังคาอย่างนี้มันเขาจะอยู่นานๆเลยนะฮะ
อืม อื ม
สองสามเดือนก็ยังอยู่อย่างนี้เนี่ยดอกก็จะอยู่นานๆนะครับ ชวนชม แล้วจะมี
นี่
โกศลนะที่อยู่ด้านหน้านะคอลเลคชันโกศล
คอ เป็นคอลเลกชันกระถาง
ส่วนด้านซ้ายมือนี้คือการปั้นกระถางแปลกๆครับ
เออ
จะมีผู้เชี่ยวชาญนะฮะ
โอ้ อุ้ยขยง
ในการปั้นกระถางให้ทุกท่านได้ชมนะครับ จะมีช่างมาจากนครสวรรค์นะครับมาอยู่ที่นี่เลยนะ
<laughs> อืม
คอยปั้นกระถางแปลกๆแล้วก็เอามาโชว์ให้ทุกท่านได้ชม แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ
อืม
อย่างเช่นตรงนี้ได้มีหมวกด้วยนะครับมี ดอกไม้อยู่บนหัวอย่างเงี้ย เป็นอีกแบบดูอีกแบบหนึ่งแปลกอีกแบบหนึ่งครับ อย่างเงี้ยมี
โอ้โหอันนี้น่ากลัวนะ
อย่างเงี้ยเห็นไหมแปลกนะฮะตรงนี้นะมีการปั้นกระถางแปลกๆนะครับ
น่ากลัวนะเฮ้อ ดูสิ
จะมีศิลปินในการ
โอ
ปั้นขึ้น้มานะฮะ
ปากจูปากจู
จินตนาการว่าจะปั้นอะไรนะครับ
<laughs> อืม
นี่เข้าสู่เนอร์เซอรี่นะครับ เข้าสู่เนอร์เซอรี่ต้นกระบองเพชรนะครับ
อืม
อันนี้เป็นเนอร์เซอรี่กระบองเพชร อันนี้คือการต่อยอดนะครับ อันนี้คือการต่อยอดกระบองเพชร เวลามันใหญ่ไปเรื่อยมันจะออกดอกสี มันจะมีหลายสีนะฮะนะฮะ มีสีส้ม มีเป็นสีชมพูอย่างเงี้ย มีสีขาวๆ มีดอกด้วยนะฮะ เวลาก็จะมีดอกดอกสีชมพูอะไรประมาณนะครับ อันนี้ถังทองครับ กระบองเพชรถังทองนะครับ
โอ้โหตะบองเพชรถังทอง
กว่าจะเลี้ยงได้อย่างนี้ต้องใช้เวลาสิบปีเลยนะครับ
โอ้
นี่อนุบาลจะอยู่ซ้ายมือนะฮะ อนุบาลนะครับ ปลูกเยอะเลยนะ อนุบาลปลูกไปถึงนู่นเลยนะ
อืม
ถึงเลยแล้วอนุบาลนะครับ เป็นนัสเซอรี่กระบองเพชร เข้าสู่นงนุชสวนนานาพันธุ์นะฮะ ก็จะมี ไม้พันไม้นานาชนิดนะ มีประมาณสองร้อยกว่าชนิดเลยนะ อยู่บริเวณตรงนี้นะฮะ แล้วจะมีนกฟลามิงโก้อยู่ซ้ายมือนะฮะ นกฟลามิงโก้นะครับ
อืม
ตรงนี้ถ้ามีเวลาถ้าแดดไม่ร้อนนะฮะ ลูกค้าสามารถเดินมาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับ มีดอกไม้มีไม้ที่หลากหลายชนิดเลยนะฮะ ที่เอามารวมไว้ที่นี่นะครับชมไดโนเสาร์แล้วนะครับ มีไดโนเสาร์ประมาณเจ็ดร้อยกว่าตัวนะฮะ
โอ้โห
มีทั้งหมดสองร้อยกว่าชนิดเลยนะครับถ่ายรูปให้ทั่วๆนะครับ
ไดโนเสาร์เจ็ดร้อยกว่าตัวเลยเหรอ
แล้วค่อยขึ้นรถกลับนะครับ
โอ้ สวนหินสวนหิน
อันนี้หินแปลกครับ หินแปลก
หินแปลกๆทั้งนั้นเลย
อันนี้หินแกะสลักด้านขวามือนะครับ แกะสลักเพื่อความสวยงามนะฮะ
โอ้
อยากจะเดินมาถ่ายรูปก็ได้นะครับ ตรงนี้
อื
นี่ก็เป็นไดโนเสาร์ที่เพิ่งปั้นเสร็จไดโนเสาร์ด้านซ้ายมือนะครับ
ม โอ้ ตัวใหม่ๆอย่างนั้นเลย
ไดโนเสาร์แต่ละชนิดจะมีชื่อนะฮะ มีชื่อกำกับด้วยนะครับ
นี่โอ้ยตัวใหม่ๆอย่างนั้นเลยเนี่ย ดูดิ
นี่เลขแปด เลขแปด เลขมงคลหมายเลขแปดนะฮะ
อ๋อ
ส่วนด้านหน้านี้ก็จะเป็นสวนกระบองเพชรสองนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าสวนกระบองเพชรสองนะครับ
เลขมงคลครับ
และยังมีสวนป่าหินด้วยนะครับ
เออ
สวนป่าหิน และยังมีข้างบนยังมีรถที่เด็กๆชอบขับอยู่บนนู้นที่นะฮะ อยู่ข้างบนมีรถขับด้วย เด็กขึ้นไปขับเล่นได้อยู่บนนู้นนะฮะ บนชั้นสองนะครับ และยังมีการวาดภาพด้วยหินนะครับ อันนี้ก็เรียกการวาดภาพด้วยหินนะครับเอาหินก้อน
แคคตัสเทเลส อ๋อ
เอามาวาดภาพเป็นไดโนเสาร์เป็นต้นกระบองเพชรนะฮะเป็นต้นปาล์มนะฮะเพื่อความสวยงามนะครับ ถ้ามีเวลาก็
อืม
ถ่ายรูปได้เลยนะครับสังเกตก้อนหินที่ตั้งอยู่ซ้ายมือนะครับ อันนี้เขาเรียกหินทรายนะฮะหิน้นี้ก็ไปเอามาจากสวนนงนุชสองอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีอยู่ที่อำเภอนาดีนั่นเองครับ
นี่ไหนไหน โอ โอ้โห
ขนมาวันหนึ่งก็หลายก้อนเลยก้อนใหญ่ก็ขนทีละก้อนนะฮะ กว่าจะได้อย่างนี้ต้องใช้เวลาเป็นเดือนเดือนนะขนก้อนหินตรงนี้เอามาจัดสวนให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปนะ
อืม
ในบ่อนี้ก็เป็นบ่อน้ำเป็นบ่อปลาช่อนนะฮะ
บ่อปลาช่อนยักษ์เลยเห็นไหมนะโอ้โห
ตอนนี้ก็กำลังปั้นไดโนเสาร์เพิ่มอีกสองตัว กำลังปั้นไดโนเสาร์เพิ่มอีกสองตัวนะฮะ
โอ้ยเขาปั้นเลยอะดูสิ นะเขาปั้น
กำลังปั้นไดโนเสาร์เพิ่มอีกสองตัวนะครับ
เขาปั้นเลยนะ เออ นี่ช่างเลยนะเก่งเก่ง โอ้โห
ต้นไม้ที่อยู่ในในในกระถางด้านขวามือนี้เขาเรียกว่าต้นกรงเม็กซิกันนะฮะ กรงต้นนี้ส่วนมากจะอยู่แถวเม็กซิโกที่เม็กซิโกเขาเอาไปปลูกริมทะเลนะจะเยอะมากเลยนะฮะต้นกรงเม็กซิกันนะ จุดที่อยู่ด้านหน้านี่พี่จุดที่อยู่ข้างหน้าตรงโน้นพี่เห็นไหมฮะจุดนั้นก็จะเป็นรถขากลับนะครับเวลาพี่กลับพี่ไปขึ้นตรงร้านกาแฟไดโนเสาร์ด้านหน้านะฮะถ้าไปก็ได้ที่สะพานที่เดินไปที่ร้านกาแฟได้เลยฮะสะพานนี้ฮะ
อืม
ถนนท่าล้อนะครับทานถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เดินขึ้นชั้นสองแล้วก็เดินไปที่ร้านกาแฟ ไดโนเสาร์เยอะมากเลยไดโนเสาร์นะครับ
อืม
อันนี้ ในนี้ประมาณ ไดโนเสาร์ห้าสิบชนิดนะที่อยู่ในนี้นะ
นี่ไงเราเจอไข่แล้ว เออ
นี่ก็เป็นสวนโอเคนะครับโอเคแปลว่าตกลงนะฮะ
<laughs> สวนโอเค
หินแปลครับหินแกะสลักด้านซ้ายมือนะฮะ หินแกะสลักนี้ก็ซื้อมาจากกาญจนบุรีนะฮะ หินมาจากกาญครับเป็นหิน้อ่อนนะครับ
โอ อ้ายลมเย็นลมเย็น
หินอ่อน นี่นะครับก่อนลงรถนะครับตรวจสอบสิ่งของของท่านด้วยนะครับอย่าลืมเอาลงไปด้วยนะครับเพราะว่าเวลาลูกค้าจะกลับลูกค้ากลับครับ
โอ้พี่เขาจำแม่นเลยนะเนี่ย โอ้เส้นทางทุกทุกที่พี่เขาจำแม่นมาก
กลับทางไหนก็ได้นะ
อืมหินสวย
มองเข้าไปข้างหน้าเห็นไดโนเสาร์สวยงาม
โอ้ โหเอาหัวเข้าไปดิเอาหัวเข้าไปมันกินหัวแล้วคุณ เฮ้ยระวังกัดนะระวังกัดมือนะ <laughs> หันมองไปทางไหนก็เจอแต่ไดโนเสาร์ทั้งนั้นเลยโอ้โห เขาบอกว่ามีอยู่เจ็ดร้อยกว่าตัวนะ สุดยอดแล้วตัวที่กำลังจะเกิดใหม่กำลังปั้นอีก นี่อยู่ได้ได้ได้อยู่ในไข่แล้วสิ่งที่ตามหาอ่า อ่าโอเค อย่ากระโดดนะครับอย่ากระโดดนะและแล้วเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางคือเราจะต้องถ่ายรูปกับไข่ให้ได้ <laughs> อ่านี่หลังจากเรามาแล้วเนี่ย เราก็นั่งพักเหนื่อยก่อน นี่ขนาดแดดยังไม่ออกเนี่ยโอ้โหแต่เหนื่อย เหนื่อยแต่คุ้มเหนื่อยแต่คุ้ม ได้นั่งไดโนเสาร์รู้สึกไงบ้างครับหนูจะไปไหนครับเนี่ยจะนั่งไดโนเสาร์ที่ไปไหน
คอยาว
นะ อยากนั่งคอยาวเลยเหรอไม่ได้มั้งไปเกาะขาก็พอปะเกาะขาได้เกาะขายัง
หนูมีไข่ด้วยมาดูเร็ว
โอ้ตอนนี้ไดโนเสาร์กำลังเดินผ่านเราไปนะแต่เด็กๆไปไหนนะ โอ้โหหลบอยู่ใต้ขาเขาเลยเหรอ สุดยอดเลยอ่ะขาเขาใหญ่มาก <laughs> ใหญ่กว่าตัวหนูอีกอ่ะ อืมตัวนี้เราเก็บไม่หมดเลยอ่ะดูสิดูขาเขาใหญ่มากเลยเห็นไหมเดี๋ยวลอดใต้แล้วโอ้ โอ้ดูท้องดูซิว้าว ดูสิ โอ้ ตื่นเต้นเป็นบ้าเลยอ่ะดูซิโอ้ยเขาเดินไปแล้วเขาเดินไปหาอาหารกิน โอ้ดูสิตัวนี้กินปลาหนูเขากินปลาเห็นปะเนี่ย โอ้ยเขาร้องด้วยความเจ็บปวด น่าสงสารเหลือเกิน นี่ตัวนี้เหมือนอยู่ในอยู่ในการ์ตูนเรื่องโดเรมอนเลยดูตัวนี้สิ
ไดโนเสาร์คอยาว
โอ้โหเขากินกันเองอ่ะเขากินแล้วเขาก็เอาเก็บไว้ในถุงใต้คอเขาแน่เลยเนี่ยอ่าถุงในต้นเอ่อถุงใต้ปากเนี่ย ซ่อนในตัวหนึ่งเลยน่ากลัวเปล่า น่ากลัวป่ะครับเนี่ยสมัยก่อนเขากินกันเองอย่างนี้เลยนะ นี่ โหนี่เรามาสวนฝรั่งเศสนะครับ นี่
เอาไข่ไปเก็บกระเป๋า
นี่ดูตรงนี้ตัวใหญ่มากเลย
หนูย่างไข่ไดโนเสาร์มา
โอ้ยเหรอเดี๋ยวเขาก็ตามล่าหนูหรอก
และ
อืม
หนูก็ได้ทอยเฟกระถอก
ว้า ไหนน้องคุณได้อะไร น้องคุณได้ตัวอะไรมาครับ
ก็นะ
โอ้ได้นกเทอราโนดอนเปล่า
มีคุณบอกว่าเก๊กกระดาน
อืม ตอนนี้น้องปันผลอยู่กับใครครับ จระเข้ยักษ์เลยนี่โห นี่ให้อาหารปลาช่อนยักษ์นะครับเนี่ย โอ้ย ตัวใหญ่เท่าหมอนข้างเลยอะ
เขาบอกว่าตัวใหญ่จะกินปลาทู
เหรอ ปลาทูตัวละยี่สิบบาท
แต่ถ้าตัวเล็กก็กินอาหาร
อ๋อเราถือว่าเรามาดูเขาแล้วกัน อืม
อันอย่าเยอะสิลูก
เออค่อยๆค่อยๆ
เอาแบ่งมีคุณบ้างปะ
ระวังตกนะ นี่เรามาดูสวนกระถางและสวนกล้วยไม้นะครับ ดูสิเขาเอากระถางเล็กๆมาทำเป็นช้างมาทำเป็นซุ้มทางเข้าโอ้ตอนแรกดูแล้วนึกว่างู นี่เราเข้ามาครับ อ่าตุ๊กๆครับอ่าเข้าไปนั่งได้ด้วยอ่ะ แล้วก็ บ้านฟักทอง มีตุ๊กๆมีบ้านแล้วก็มีเรืออีกดูสิโอ้โห น่ะรถรถรถมีรถด้วย นี่ซุ้ม รูปหัวใจนะโอ้โหนี่ถ้วยกาแฟถ้วยยักษ์เลย ตรงน้ำตกนี่มีอะไร น่ามีรถครับรถโอ้โหเท่เลยเบาว่ารถแห่รถแห่ โอ้โห หลงได้เลยนะเนี่ย นี่คือดินแดนของต้นไม้นะครับ เข้าไปที่ตาซ้ายเออนี่เรากำลังจะเข้าไปเนี่ยเขาเปิดเพลงเพื่อลดความกลัว อืมมีแต่คน เหมือนมีอะไรมองเราอยู่ตลอดเวลาเลยอะดูสิ เป็นไง
ที่มองเหมือนมันขยับ
อ๋อเหรอเขาถึงเปิดเพลงมานี่ตอนกลางคืนเปิด เปิดพระสวดด้วยนะ
นี่
อ๋อ
คุณยายแกนนี่
โอ้ไหนคุณยายแกนี่อ่ะ
น่ากลัวคุณยายแกนนี่
เฮ้ย นี
เฮ้ยคุณยายเกนนี่ต้องนั่ง
่ โน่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 โอ้โห
นั่นไงคุณยายแกนนี่มองปันผลอยู่น่ะกลัวปะล่ะ
นี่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 
ยายแกนนี่
โอ้โหทั้งทั้งนั้นเลยเนี่ยนี่ทั้งนั้นเลยนี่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  โห ขนลุก โอ้ดูกบนี่กบ อืมเกาะตามฝาผนัง นี่แล้วนี่สวนสวนน้ำตก ว้าว จักรู โอ้สวยสวยสวย คุณว่าตรงนี้น่ากลัวแล้วนะ มาดูนี่ครับโอ้โหเป็นหน้าคนเลยอะ โอ้แต่สวยมากมากสวยมากๆโอ้โห โอ้ นี่ พามาดูครับเนี่ยกลางคืนเนี่ยไม่กล้าเดินเลย อ่าตอนนี้เรากำลังนั่ง รถไฟฟ้ากลับ นะครับ เราซื้อตั๋วไปแล้วก็ตั๋วกลับเรียบร้อยละ อ่าลาก่อนครับ ทิ้งช่วงหน่อยปีหน้าหรือสองปีข้างหน้าค่อยกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่ก็กำลังสร้างตัวใหม่ ขึ้นโครงเหล็กละ โอ้หมาป่าครับ อืม ศาลาสีเมือง อ่า Stonehenge ยกมาไว้ตรงนี้เลย
นะครับซ้ายไปเลยเป็นซอยนี้ซอย
อ่ามาถึงสวนแมมมอสแล้ว ตรงนี้เป็นจุดที่เราขึ้นรถ ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ
ครับผม
อ๋อโอเค อืม
เดี๋ยวนะครับ
คนเริ่มทยอยมากันเยอะแล้วเห็นไหมโอ้ ตอนนี้เขากำลังไปส่งเราที่ ห้องอาหารพลับพลึงที่เรา เริ่มเดินทางมานะครับมากินข้าวเช้าอ่า
มันอยากก็ขอตรงนี้ไงจะไปกินอาหารตรงนี้
มาแล้ว อ่า พี่พี่ลงตรงนั้นก็ <laughs> ก็ดีแล้ว